5 รอบผ่านไปแล้วครับผมมาเข้าแล้วครับผมมาโอ้โหมาคีพี่ด้วยครับผมแต่กล้วยพี่ไม่ได้ดีนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีพี่ชาวสล็อตทุกท่านด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับเกมคิโอพัตตานะครับผมซื้อคือเก่านะครับผมซื้อคือเก่านะฮะ มาครับผม เทคนิคของเรานะผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็คือ หมุนนะครับผมซื้อแล้วก็หมุนซื้อแล้วก็หมุนนะฮะ หมุนให้มันเข้านะผมไม่เข้าเราไม่ไปนะครับผมไม่เข้าเราก็ไม่หยุดนะครับผมอย่าไปย่านครับเรามันเรื่องนักสู้ครับผมเราเรื่องนักสู้นะฮะ มาครับผมเข้าแล้วครับยังไงก็เข้าครับผมบอกเลยฮะ ครั้งแรกของวันนะครับผมสูตรเราครั้งแรกของวันนะครับผมมาแล้วฮะไป10หมุนนะครับผมกับอีก คูณทีละ4นะคูณรอบละ4นะครับผมมาดอกแรกก็เบ้าไป1ดอกสิครับผม ดอกที่2ว่ายังไง ดอกที่2ว่ายังไง ก็ยังเบ้าอยู่นะฮะโอ้โหอะไรวะ ไปฮะไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับผม มา อย่ามาเลยครับผมถ้าอย่างนี้อย่ามาเลยฮะ โอ้โห scatter ครับผมเบื่อมากนะผมเล่นเกมคิโอปัตตาเนี่ย scatter ชอบเสือกนะครับผม เหลือเกินฮะไป5 รอบผ่านไปแล้วครับผมมาเข้าแล้วครับผมมาโอ้โหมาคีพี่ด้วยครับผมแต่กล้วยพี่ไม่ได้ดีนะฮะ คูณ13ไปดิครับผม มา ไปครับมาไหล ยังไหลอยู่ครับผมยังไหลอยู่นะ โอ้โหไม่ไหลแล้วครับผมโอ้โห อะไรฮะมาอย่างน้อยกำไรเรามาแล้วนะครับผม ยังไม่มาดีกว่าเฮ้ย เหลือเกินนะผมไปไม่เป็นไรครับเหลือ5 รอบยังไงก็ต้องมาครับผมเราซื้อไป750นะครับผม ยังไงก็ต้องมาให้ได้ นวงๆหน่อยครับ10ไม่ลงครับโอ้โห เย่ มาหน่อย ไม่ได้เฮียเลย มาแล้วครับผมมาคีโอไม่เข้า มาหน่อยคีโอ มาพร้อมกับคีโอครับผม มาครับ เข้าแล้วฮะมา นี่ครับผมกำไรของเรามาแล้วนะครับผมกำไรของเรามาแล้วนะฮะตอนนี้ไป ไหลๆหน่อย ไหลๆหน่อย ไหลหน่อย ไหลดิเพื่อนโอ้โห อะไรวะ2,220 บาทครับผมมา ได้น้อยจะได้นะจ๊ะโอ้โหเบ็ด10 บาทนะครับผม มาครับผมดอกสุดท้ายว่ายังไง มาจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เข้าไม่เข้าคือเรื่องของมึงโอ้โหมาไม่เข้าจริงๆนะครับโอ้โหมาจบไปแล้วครับผมเท่าไหร่ครับ 3,000 เป๊ะๆครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ ครั้งแรกของวันกับเกมคิโอพัตตานะครับผม